เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพรีวิวสกิลต้องบอกว่าเป็นตัว Dragon Ball Hero ถ้าตามข่าวเนาะก็คือจะเป็นตัวละครชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมของเขาเรียกว่าอะไรช่วงเทศกาลที่แบบทุกๆ ครั้งทุกๆเทศกาลนะครับในช่วงเดือน 11 เนี่ยมันก็จะมี cross เขาเรียกว่าอะไร cross เกมอะระหว่าง Dragon Ball Hero กับ Dragon Ball Dokkan นะครับก็มาวันนี้นะครับถือว่าเป็นชุดสุดท้ายถามว่าผมเปิดไหมผมเปิดแน่นอนนะครับต้องบอกว่าเปิดในเซิร์ฟ global นะเพราะว่าเซิร์ฟ global ผมเปิดตุนมาแล้วไง รอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับแล้วก็มันเป็นของ limited แล้วนะเว้ย <laughs> ต้องบอกว่ามันจะไม่มีอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ส่งท้ายเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่า God นะครับผมเนาะคือแบบมันโดนแน่ๆแหละผมแบบผมใส่แน่ๆนะครับผมตอนนี้มี 500 เม็ดเนาะในเซิร์ฟ global นะก็เปิดแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวต้องไปทำทีม EZA ด้วยมาดูกันว่า เป็นอย่างไรบ้างสำหรับโกคูจริงๆคือมันมาหลายตัวมากเลยนะแม่เจ้า ผมจะบอกว่าโอ้โห มากันหลายตัวมากนะครับคือแบบโอ้โหกูตายแน่นอน คือโอ้ผมก็ไม่รู้ผมจะแปล skill ไหวขนาดไหนเนาะก็โอ้ยถ้าเกิดผมแปลผิดผมออกตัวเลยนะ ถ้าผมแปลผิดผมขออภัยนะคือผมหมุนสายตาเนี่ยโอ้โห มึงนี่กูเรียน นี่ไม่ใช่เรียนดินี่กูเล่นเกมหรือกูอ่านอะไรวะเนี่ยถามจริงภาษาโอ้โห ยาวมากเลยมึงทำสั้นๆก็ได้ อันไหนที่มันดูแบบเล่นยากอะคือแบบมึงทำมานี่คือแบบ <laughs> มาครับคลิปนี้ยาวแน่นอนเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะแบบแปลหมดไหมแต่ก็พยายามอยากจะแปลให้หมดเนาะคือแบบโอ้ โอเคครับมาดูโกคูตัวนี้ตัวไฮไลท์เลยคือแบบตัวนี้ต้องได้นะบังคับต้องได้เลยนะมันเท่จัดเลยว่ะ โอเคนะครับ Leader Skill ครับผู้นำนะครับ Dragon Ball Hero พลังขึ้นเต่า Power Beyond Super Saiyan ใช้ได้นะครับแคทนี่ถือว่าดีเลยนะครับแต่ทำไม Defense มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้วะโกคู <laughs> Defense โคตรน้อยเลยโดนทีตายเลยวันเนี้ย แต่แคทดีนะครับเป็น Dragon Ball Hero พลังขึ้นเต่าแล้วก็ Power Beyond Super Saiyan อันนี้แคทดีมาก HP Attack Defense พอ 70% นะครับเพิ่มแล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็น Cat Crossover คุณก็จะได้เพิ่มอีก 30% แคทค่อนข้างดีนะมีในส่วนของพลังขึ้นเต่าด้วย เนี่ยผมโอเคมาดูโอ้โห passive skill ครับมีแอนิเมชันนะครับเปิดตัวนะครับผมใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผมจะทำให้ตัวละครตัวนี้พลังป้องกันบวก 200%เลยนะโคตรเยอะเลยครับและจะทำการโจมตีทัมนะครับแล้วก็เป็นท่าไม้ตายอย่างแน่นอนนะครับผม4 turn หลังจากที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวมาโอ้โห ขี้โกงมากๆเลยไม่มีหาอะไรเลยครับแต่บวกไปแล้วครับ 200% ตัวหาเลยเนี่ย <laughs> ขี้โกงมากเลยโกคูมึง ถึงว่าทำไมไอ้ defense มาน้อยบวกตรงนี้นี่เอง4 turn นี่คือเมฟเลยนะแม่4 turn นี่ต้องบอกว่าพลังป้องกัน boost มาสูงมากนะครับ อาคิบวก2ครับ Attack and Defense บวก 150% อันนี้แค่ก้อนแรกนะครับ และจะบวกพลังโจมตีเพิ่มอีก 150% ครับ เมื่อทำการโจมตีโอ้โหพลังโจมตีนี่คือ 300% ไปแล้วนะ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันนะครับ 40% ต่อจำนวนการโจมตีตัวละครตัวนี้ทำการโจมตี โอ้โห 200% แม่เจ้า มันกะเอามาแบบว่าถ้า4 turn ตัวนี้จบอ่ะ คุณยังไงคุณก็ได้ 200 ตัวเนี้ยไปแทนก้อนแรกอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแม่งชิวๆเลย แค่ดูตอนนี้คือแบบ4 turn นี่โกคูยังถึกเลยนะ พลังป้องกันเยอะมากครับตัวละครตัวนี้ มาดูต่อครับทำการโจมตีซ้ำแล้วก็มีโอกาสเกรดนะครับผมเป็นท่าไม้ตาย โอ้โห ตีซ้ำมีโอกาสเกรดแม่จ้าโคตรขี้โกงเลยโกคูมีขี้โกงยังวะ และจะทำการ random ลูกแก้ว1สีนะครับ เป็นลูกแก้วสีแดงยกเว้นลูกแก้วสีแดงนะครับโอ้แต่มีเงื่อนไขนะครับ จะใช้งานความสามารถที่บอกตีเบิ้ลได้ก็ต่อเมื่อมีตัวละครที่อยู่ใน category นะครับ crossover 3 ตัวหรือมากกว่า หรือเนี่ยมีตัวละครที่มีชื่อคำว่าเซโน นะครับอยู่ในทีม เซโนเหรอ เฮ้ยแต่มันแค่ตัวเดียวปะมันไม่ได้เหมือนcrossover 3 ตัว แต่เซโนมีตัวอะไรยังเก่งบ้างวะเดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อน นี่กูต้องเปิดตู้นะปะเนี่ย <laughs> อยากเล่นโกคูนะเฮ้ยกูต้องเปิดตู้เอาเซโนมาเพิ่มปะเนี่ยนี่ไงคือต้องมีตัวละครที่มีชื่อเนี่ยเซโนก็ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวดูทีนะแว่งกูต้องเปิดแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือเงื่อนไขเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนะแต่เหมือนแบบลุงบันแม่งพยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงเปิดตัวเนี้ยมันเล่นได้นะแต่มึงต้องมีเซโนหรือ crossover เนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะเกิดเราเอาโกคูเป็นลูกทีมตัวอื่นเนี่ยแต่เนี้ยถ้าเกิดมีคำว่าตัวละครที่ชื่อเซโนอ่ะมันก็ติดความสามารถตีเบิ้ลแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วแต่โดยรวมนะครับคือถ้าเกิดเราแบบอยากเอาโกคูไปเล่นกับตัวละครเขาเรียกว่าอะไร ตัวอื่นในทีมนะครับมันอาจจะไม่ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากนะความสามารถตีเบิ้ลกับเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยเราช่างหัวมันก็ได้นะ เราช่างหัวมันก็ได้นะครับเพราะที่ดูแค่นี้มีแค่นี้เองที่แบบบังคับเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวอ่านต่อแล้วกันว่ามีต่อหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดแบบเราไม่สนใจการตีเบิ้ลการเปลี่ยนลูกแก้วอ่ะช่างหัวมันเลยครับเอาโกคูไปเล่นได้เลยเดี๋ยวขออ่านต่อนะครับโอ้โหมันยาวเหลือเกินว่ะอีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะโอ้โหถึงไหนหรือปะ โอเคจะทำการบวกพลังโจมตี 50% ไปตลอดการต่อสู้และมีโอกาสเกรดนะครับผมที่จะการ์ด all attack เนี่ยผมใน turn ที่ตัวละครตัวนี้นะครับทำการเก็บลูกแก้ว3ลูกหรือมากกว่าว้าวมีโอกาสเกตนะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีไปเลยโอ้เป็นตัวละครที่เล่นกับลูกแก้วนะถึงว่าแม่งให้เปลี่ยนลูกแก้วมาทำไมเพราะอย่างนี้แน่เลยครับผมจะทำการบวกพลังโจมตี 100% ไปตลอดการต่อสู้และการ์ด การ์ด all attack นะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้ทำการเก็บลูกแก้ว5ลูก ไม่ยากนะครับเมื่อเก็บให้ได้แล้วกันเนี่ย โหตัวละครตัวนี้ไม่ต้องการลูกแก้วแบบจัดๆเลยนะคือแบบขอเก็บลูกแก้วก่อนเถอะวะ เนี่ยผมและจะทำการบวกพลังโจมตี 150% ไปตลอดการต่อสู้เมื่อเก็บลูกแก้ว7ลูกหรือมากกว่า นะครับผมโหพร้อมทั้งลด damage ให้เราลง 40% เมื่อการ์ด active โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เก็บลูกแก้วสำคัญมาก ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่มีหาเลยนะเพื่อนแต่ เฮ้ย เอาเรื่องนะทำเป็นเล่นไปขอแค่คุณเก็บลูกแก้วได้นะเว้ยคุณเก็บอย่างน้อยไม่ผมไม่เชียร์ให้เก็บ5ลูกนะยังไงคุณต้องเก็บให้ได้7ลูกคุณจะได้ติดความสามารถก่อนหน้านั้นมาทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บลูกแก้วให้กับโกคู7ลูกเอ๊ะเก็บ7ลูกมันก็ไม่น่ายากปะวะ ถ้าเราในทีมเรามีตัวเปลี่ยนลูกแก้วหรือจังหวะที่มันดีๆสักรอบหนึ่งอะผมว่ามันก็ได้แต่7ลูกเลยกันนะ7ลูกมันก็แอบมันก็อารมณ์เหมือนกับโบลี่ กับไอ้3เกลอที่ต้องเก็บลูกแก้วให้ได้7ลูกเพื่อหลบ 100% นะผมว่าพอๆกันนะครับผมแต่ก็อุ้ยดูดีนะผมมองว่าถ้าอ่าน passive มีแค่นี้นะมันมีแค่นี้แหละ คือโกคูออกแบบมาให้เล่นได้กับ หลายๆตัวหลายๆทีมนะทำไปเล่นไปเพราะถ้าเกิดอย่างที่บอกครับคือถ้าเราไม่สนใจพวกเซโน่ที่ต้องอยู่ในทีม crossover นี่ช่างหัวมันเลยครับ ไอเนี่ยมันทำให้ passive การเก็บลูกแก้วของโกคูมันทำได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเราไม่สนใจเลยนะไม่สนใจเลยเราก็ยังเล่นได้อยู่ครับแต่คุณต้องเก็บลูกแก้วให้ได้7ลูกแค่นั้นนะพอแล้วนะครับคือเล่นง่ายมากโกคูเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากแล้วก็ในเรื่องของพลังโจมตี damage เนี่ยแม่งค่อนข้างเอาเรื่องนะผมมองว่า ใช้ได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างเก่งใน4 turn ในแง่ผมเนาะมาดูครับมีโอ้โหไม่มี Active Skill ด้วยนะ จะสามารถใช้งานได้เอ้าแม่งเอ้ยต้องมีตัวละครที่ชื่อเซโน่เนี่ยผมอยู่ในการโจมตีนั้นนะหรือหายไป5 turn โอ้ย ก็ไม่ต้องมีก็ได้ดีกว่าขอแค่5 turn ก็ใช้ได้เลยเพิ่มพลังโจมตีทำการโจมตีนะครับ1เพิ่มพลัง 100% เลยนะโอ้ยแล้วก็บวก defense ให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็การันตีว่าใน turn นั้นติด cri แน่นอนนะครับแม่เจ้า มันตีเบิ้ลใช่ไหมตีเบิ้ลถ้าไม่ตายเป็นอะไรวะ ถ้าไม่ตายโกคูเป็นเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 30% หรอ ก็ ผมมองว่าโดยรวมนะใช้ได้ไม่กากครับใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดมัน EZA ในอนาคตนะมันอาจจะ EZA ปีหน้านะมันก็น่าจะเก่งครับอีกแล้วก็โอ้โห แคทนี่คือดีมากๆนะเราไม่ต้องบอกอยู่นะโกคู แคทมันดีมากครับ โอ้บีดไฟเตอร์ก็มาโอ้โหแคทดีอยู่แล้วอย่างที่เรารู้นะครับ Real of God คือโกคูตัวนี้ผมมองว่าแม่ง ดูดีอ่ะผมสำหรับผมนะสำหรับส่วนตัวผมนะผมว่าแม่งดูดีเนี่ยผมแต่แบบ อาจจะขัดใจ แต่ผมก็ชอบความสามารถที่มันตีเบิ้ลกับเปลี่ยนลูกแก้วว่ะเดี๋ยวดูว่าไปดูว่าไอตัวละครเซโน่เนี่ยมันมีตัวหาอะไรบ้างครับที่มันจะดูแบบเข้าที่เข้าแบบ เข้ากับตัวละครเราอะแต่โดยรวมว่าโกคูเก่งนะครับใช้ได้เลยนะครับโอ้เปิดหัวมาดีนะไม่ต้องดีแล้วล่ะแหมแม่งโกคู แม่งโปรโมทแล้วกันนะคือโกคูต้องบอกโกคูเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวทีเด็ดอะตัวทีเด็ดของเกมไม่ต้องมีอยู่แล้วโอเคโกคูถือว่าดีนะครับผ่านโกคูโอเคเลยผมต้องได้กูไม่รู้เลยกูต้องได้โกคู <laughs> มาดูตัวต่อไปนะโอ้โหท้อเลยว่ะ โอ้โห <laughs> 4ตัว โอ้ยตัวห่าเลยวะเนี่ย เอาเป็นว่าช่างหัวมันแล้วกันนะครับชื่ออะไรไม่รู้นะครับไม่อยากรู้จักด้วยไม่อยากได้ด้วย นะครับผมมันตัวรองอ่ะเนาะเป็นตัวรองนะครับแล้วก็ defense ก็ประมาณโกคูเลย เนี่ยผมทำ time traveler นะครับตัวรองผมไม่สนใจแล้วครับผมขอดูคลาสสิกเลยแล้วกันนะครับไปไวๆนะครับตัวรองเนี่ย ที่บวก2แต่ defense บวก 150% ทำการ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันครับ 50% และจะเพิ่มโอกาสในการติด critical 20% นะครับต่อจำนวน ตัวละครที่อยู่ใน cat ต่อเขาเรียกว่าอะไร crossover Time Traveler นะครับ ของเพื่อนในการโจมตีใน turn นั้นโอ้ เพิ่มอัตราคีหรอตามจำนวนครับ ใช้ได้นะครับเพราะว่าเราไงเราถ้าเกิดเราเล่นไปกับทีม crossover ยังไงไอเนี่ยมันก็มีประโยชน์ครับ โอ้ ใช้ได้ครับเพิ่มพลังโจมตีอีก 100% เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้ ทำการโจมตีซ้ำแล้วครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็นท่าไม้ตายทำการ โจมตีเพิ่มอีกนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นเกรสที่จะเป็นท่าไม้ตายและลด damage ที่ได้ลดลง 20% นะครับเมื่อตัวละครตัวร้ายนะครับทำการโจมตีใน turn นั้นก็คือตัวละครตัวร้ายที่อยู่ฝั่งเรานะ ทำการโจมตีใน turn นั้นนะครับหรือเมื่อเจอกับศัตรูที่เป็น super class นะครับก็คือเจอกับพวกคนดีที่เป็นศัตรูนะครับแม่งคือชัดเจนอะมึงแต่มันก็หน้าตาดูเป็นคนเลวอยู่แล้วเนาะก็ไม่แปลกนะครับมึงก็ ก็เอาแบบดีก็เอาแบบไม่ดีหรอกเอาแบบถูกอะ <laughs> นะครับผม เพิ่มโอกาสในการติด critical 20% สูงสุดคือ 40% และลด damage ที่น่าลง 20% แล้วก็โอ้โหสูงสุด 40% เมื่อ ใน turn นี้นะครับทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โห คือ แม่งออกแบบมาถามว่าดูดีไหมประมาทมันไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ แม่งคือลด40คือยังไงครับตัวละครตัวนี้มันน่าจะได้ลด damage เนี่ย max เลยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ 40% กับโอกาสติด cri เพราะว่ามันมีโอกาสในการตีเบิ้ลอยู่แล้วครับที่จะเป็นท่าไม้ตายคุณไปลุ้นเอา นะครับผมและยิ่งนะครับและยิ่งถ้าเกิด ใน turn นั้นอะ สมมติคุณเจอกับตัวดีใช่ไหมคุณก็จะทำการตีเบิ้ลแล้วก็มีโอกาสเกตที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้ลง 20% ด้วยแม่เจ้านะครับหรือว่าเป็นตัวละครของเพื่อนเราที่เป็นตัวร้ายทำการโจมตีตัวละครตัวนี้ก็จะตีเบิ้ลมีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายด้วยโอ้โห ค่อนข้างเอาเรื่องนะก็เป็นตัวข้างตู้ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนลูกแก้วนะครับเป็นลูกแก้ว มีโอกาสอย่างสูงนะ 50% นะครับที่จะทำการเปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกแก้วสีฟ้าและลูกแก้วสีเหลืองลูกแก้วสีเขียว โดยรวม ก็สมกับเป็นตัวข้างตู้นะครับที่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้เอ้ยมันคือไอ้ฟิลหาอะไรวะเนี่ยเนี่ย ช่างหัวมันไอ้ฟิลตอนเด็กเหรอช่างมันแล้วกัน ไม่ค่อยได้อยู่ในสายตาเท่าไหร่นะฮะก็เอาเป็นว่าใช้ได้แล้วกันนะครับสำหรับไอ้หมอนี่ นะฮะไอ้เด็กน้อยนี่ก็ค่อนข้าง ถือว่าตามภาษา ตัวละครข้างตู้ดีนะครับดีได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทำการเพิ่มพลังโจมตีนะ 50% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 50% 1 turn เหมือนจะ stack พลังโจมตีนะครับผมแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะ stun คู่ต่อสู้ด้วยก็ โดยรวมถึงว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่มากสมก็เป็นตัวข้างตู้แล้วก็ตัวต่อไปครับโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลยว่ะพวกลูกเทพเนี่ย <laughs> โอเคนะเฮ้ยเดี๋ยวนะอ่ะโอเคนะเอานี่ดีกว่า Attack and Defense นะครับบวก 120% นะครับผมแล้วจะเพิ่มพลังป้องกัน 120% เมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตี เพิ่มพลังป้องกันอีก 120% นะครับผมถ้ามีตัวละครที่อยู่ใน Cat Crossover ของเพื่อนเรานะครับกำลังจะทำการโจมตีใน turn นั้นนะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตีก็บวก Defense ยับๆเลยนะครับแต่ต้องมี Cat ไปด้วยนะไม่นั้นคือแบบเรียบร้อยเลยนะครับแตกสลายเลย นี่ไงผมเนาะต้องมีตัวละคร crossover ด้วย ตัวละครฝั่งศัตรูนะครับ Attack Defense นะครับลบไปโอ้โห 24% แล้วมีโอกาสปานกลางนะครับที่จะ stun คู่ต่อสู้ นะครับเมื่อเริ่ม turn แต่อย่าไปถือมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าแม่ง 30% เองน้อยมากแต่ก็ถือว่ามันติดได้เรื่อยๆนี่ไงผม มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะหลบการโจมตีรวมถึงท่าไม้ตายโอ้โหไม่เป็นสีอะไรเนี่ย สีม่วงโอเค ดีแล้วทำดี <laughs> ทำดีนะครับผมโอเคมีโอกาสในการหลบ นะครับผมแล้วก็จะ เพิ่มโอกาสในการหลบ 10% นะครับผมเพิ่ม stack ได้นะครับไอเนี่ยไอการหลบเนี่ยแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก 60% สูงสุดคือ 240% แม่เจ้าเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับหลบ การโจมตีได้นะครับแล้วก็ทำให้ตายด้วยโอ้โห คือยิ่งหลบยิ่งเก่งนะฮะ Ultra Instinct เนี่ยตอนนี้ยิ่งหลบเขาเรียกว่าอะไรยิ่งหลบก็ยิ่งเก่งนะครับแล้วก็ Attack บวกอีกด้วยโอ้โห เอาเรื่องจะจัดเลยต้องบอกตัวนี้ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ตัวละครเพื่อนนะครับทุกคนเลยนะครับคีบวก2 Attack Defense บวก 40% และก็จะบวกเพิ่มอีกคีบวก1 Attack อีก 24% นะครับต่อ ตัวละครที่มี Cat Crossover แม่งทำมาเพื่อโกคูเลยปะไอตัวนี้นี่คือทำมาเพื่อโกคูเลยปะ แม่เจ้านะครับแล้วก็จะรีเลือด 24% นะครับเมื่อจบ turn นะครับโอ้ คือต้องบอกว่ามันก็สมกับเป็นตัวข้างตู้เนาะไอตัวเมื่อกี้ค่อนข้างหนักไอเด็กฟิลเนี่ยมันหนักไปทาง damage ใช่ปะแบบเน้นเรื่อง damage ตัวนี้นะครับเน้นในเรื่องของการ support แล้วก็ เพิ่มความอยู่รอดของตัวเองด้วยความสามารถหลบแล้วก็ stack ไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ถามว่า ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมจะไม่สนใจตัวนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นคนที่ ดวงนะครับในเรื่องของการหลบเนี่ยแม่งแบบศูนย์เลยใช้คำว่า 0% เลยไอ้ห่าหลบโดนทุกดอกนะครับแล้วก็แคทโอ้โหเลยนะ ไอ้นี่กับไอ้ฟิลเนี่ยดูแล้วแคทอนาถมากเลยนะขอดูแคทหน่อยนะ ไอ้นี่ค่อนข้างเยอะนะไอ้เด็กน้อยนี่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับไปได้หลายทีมอยู่นะไอ้ฟิลเนี่ย <laughs> ไอ้นี่แต่เมื่อกี้โอ้โห เทพกูท่านเทพ <laughs> ท่านเทพแคทน้อยมากเอาเป็นว่า เฉยๆกันไปคู่เลยโอเคมาดูตัวนี้ดีกว่า นี่ไงผมดาร์คคิงก็มาครับผม โดมินิกพาวเวอร์นะครับตัวรองอีกแล้วเนี่ย 130% เอง มาดูท่านดาร์คคิงทำอะไรได้ครับ คีบวก2 Attack Defense 240% โหมันบวกเยอะจังวะ <laughs> เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 120% เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย โอ้จะจัดเลยนี่ไงบวกเยอะมากมีโอกาสอย่างสูงที่จะตีติด critical มึงสีอะไรเนี่ยสีเขียวเหรอเอาโอเคไม่เป็นไร <laughs> นะครับลด damage เนี่ยลง 40% แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับโอ้โห ลด40เลยนะเยอะนะ และจะลดอีก 20% นะครับเมื่อมีตัวละครใน cat Crossover หรือ Dominic Power นะครับผม เป็นเพื่อนเราทำการโจมตีใน turn นั้น What เฮ้ย ไอ้นี่มัน cat ไอ้นี่ปะ สลักปะหล่อสลักปะเอ้ยเอาไปเล่นได้นะเธอวะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดผมขออภัยด้วยนะ คือทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ไอ้นี่ไปอยู่ในทีมนู้นได้นะความสามารถมันดูติดครบไปเลยอ่ะคือ มันมีของมันก้อนแรกครับ40แล้วถ้าเกิดมี cat เนี้ยถ้ากูไม่เล่นกับ ทีมหลอดสลักอ่ะแม่ง 60% เลยนะครับลดเยอะมากครับอ๋อ แล้วจะลดเพิ่มอีก 20% นะครับก่อนทำการโจมตีเมื่อตัวละครที่อยู่ในเพื่อนของเรานะทำการโจมตีหรือ ทำการโจมตี ตัวที่เป็นตัวร้าย Extreme Class นะครับผมโห เฮ้ย มัน อันนี้มันตัวอะไรอะทำไมมันดูโหดเหี้ยมขนาดนั้นวะทำไมมันลด damage เยอะจังอะ โอ้โห ในช่องหนึ่งปะเนี่ย คือมันลด damage เยอะมากแล้วเมื่อเกือบ 80% เลยนะนี่คือถ้าช่องหนึ่งอะ โอ้โห คือถ้าอยู่ในช่องหนึ่งนี่คือ god เลย นะครับผมใช้ได้นะครับ โอ้ เอาเรื่องอะผมมองว่าเอาเรื่องจะจัดเลยตัวละครตัวนี้นะครับผมจะทำการบวกพลังโจมตี 40% นะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีโอ้โห max สามารถ max สุดได้ 240% เลยนะและเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 120% เมื่ออยู่ตำแหน่งที่ 1 ของ turn นะครับตัวละครตัวร้ายเนี่ยผมจะทำการบวก Attack 60% นะครับและจะมีโอกาสติด Critical 24% เมื่ออยู่ตำแหน่งที่ 2 ที่ 3 โอ้โห ไอ้นี่ตัวนี้นะครับผมเอาไป อยู่ใน cat ของสอดสลักได้วัด เฮ้ยเอาแบบมาดีอันนี้ผมขอชมเลยนะไอ้ตัวนี้ออกแบบมาแบบ รู้สึกว่าคือตอนนี้ที่ผมเห็นนะมีโกคูแล้วก็ดาร์คคิงเนี่ยใช้ได้ครับ โกคูกับดาร์คคิงนี่คือไปได้อยู่นะไอ้โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ครับสามารถไปเล่นกับ cat ของลอดสลักได้แล้วเพราะว่า passive ต่างๆมันทำมาเพื่อตัวร้ายโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ เก่งครับผมว่ามันใช้ได้เลยลด damage เยอะมากนี่คือตำแหน่งแท้งของทีม โดมินิก Demonic Power ปะเนี่ย โดมินิกกูแม่งกูนึกถึง The Fast เลยว่าโดมินิก <laughs> ขอโทษนะเรียกจะอ่านผิดอ่ะ <laughs> แม่ง เฮ้ยไอ้นี่ทำมันเล่นมันใช้ได้นะแต่ผมไม่ได้เปิดหลอดสลักอ่ะคือใครมีหลอดสลักอ่ะ แอบเชียร์อยู่นะตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นตัว stun ไม่ใช่ตัว stun ดิตัวแท้งช่องหนึ่งที่ดีมากๆครับตัวละครตัวนี้คือผมมองว่าดี2ตัวแล้วนะโกคูกับตัวเนี้ยใช้ได้ครับเอาเรื่องว่ะ แล้วดูถ้าไม่ตายครับทำการเพิ่มพลังโจมตี1 turn นะครับผม มันมีอะไรอีกไหมวะ มีแค่นี้เหรอ มันอาจจะชัดหน่อยทำการเพิ่มพลังโจมตี1ทำการเพิ่มพลังโจมตี 50% 1 turn และจะ เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครเพศ Extreme Class นะครับ1 turn ยกเว้นตัวเองโอ้โหแม่ง คือถ้าคุณมีหลอดสลักอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณอยากเล่นทีมตัวร้ายหรืออยากเล่นแคทเนี้ยแคท Demonic เนี่ย ผมแนะนำนะตัวละครตัวนี้แม่งโคตรดีอ่ะตัวนี้คือ ออกแบบมาเหมือนลุงบันแม่งเอาจริงแล้วคือแบบแต่ก่อนมันมีข้อเสียใช่ไหมไอ้พวกตัวละคร Dragon ball heroes คือมันไปเล่นนอกแคทไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้แม่งคือแบบไม่ใช่แล้วนะทั้งโกคูทั้งตัวนี้นะไอตัวที่เหลือไม่ใช่นะไอสองตัวนี้ช่างหัวมันเลยนะครับไอเนี่ยไอตัวนี้ แต่ตัวนี้ช่างหัวมันเลยนะแต่ไอเนี้ยกับโกคูนี่คือไปแล้วนะมีที่เล่นนะทำไปเล่นไปครับมาดูตัวสุดท้ายครับเฮ้ยไอนี่มือใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงคือใครเนี่ยมึงใครเนี่ย โกคูหรือบาด็อกวะเพื่อน บาด็อกปะ กูงงที่เป่งเลยมันใครวะ โอ้ย มันก็ไม่ได้บอกนะ มันบอกว่าซูเปอร์ไซย่า Dark ดราก้อนบอลบูทโอ้ช่างหัวมันแล้วกันกูเลยคือแม่งโกคูกับบาด็อกแม่งเหมือนกันที่เป่งเลยเนี่ยไอ้นี่คือใครก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหชีวิตไม่หน้าตาเหมือนกันจะจัดเลยนะครับมาดูทำอะไรได้แน่ คีบวก2 Attack Defense 150% มีโอกาส ปานกลางที่จะตีติด critical สีอะไรอ่ะสีเหลืองโอ้ใช้ได้ จะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 100% เมื่อทำการโจมตี เพิ่มพลังโจมตี 150% และมีโอกาสโอ้โหติด critical 30% เมื่อทำการโจมตีถ้า ตอนที่โจมตีนะครับแล้วเป้าหมายของเราที่เป็นศัตรูมีเลือดต่ำกว่า 70% โอ้โห ใช้ได้เลยนะฮะ ก็คือจะบวกอีก 150% และมีโอกาสติด critical อีก 30% โอ้โหเมื่อเลือดเมื่อเป้าหมายของเราที่เป็นศัตรูเลือดต่ำกว่า 40โอ้โหเอาง่ายๆครับไอ้ก้อนที่เนี่ยไอ้ก้อนที่ผมวงอยู่เนี่ยคือถ้าเกิดตัวละครนะครับไอ้ตัวละครโกจะบอกโกคูก็ไม่ได้มันตัวห่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้มันคือบาด็อกหรือโกคูไอ้ตัวนี้มันคือเล่นกับเลือดของศัตรูครับถ้าเลือดต่ำเท่าไหร่ก็จะยิ่งโก มันตัวอะไร เอาเป็นว่า <laughs> เอาว่าตัวเนี้ยในตัวเนี้ยมันจะบวกพลังโจมตีขึ้นเยอะมากๆครับยิ่งศัตรูเลือด ต่ำไปเรื่อยตัวละครตัวนี้ยิ่งเก่งเอางี้ดีกว่ายิ่งตีแรง นะครับผมเนาะค่อนข้างเล่นกับเลือดศัตรูนะครับผมแล้วก็ จะบวกพลังโจมตี 50% นะครับแล้วก็ทำการโจมตีซ้ำแล้วก็เป็นท่าไม้ตายด้วยเมื่อศัตรูติดสถานะ Attack Down Defense Down แล้วก็ Stun หรือการโดนขโมยท่าไม้ตายนั่นเองอ๋อโอเคครับอ๋อต่อเนื่องเลยนะครับถึงไหนแล้ววะแล้วก็ จะทำการลด damage ที่ได้รับลงครับ 40% แล้วก็ลดเพิ่มอีก 15% นะครับเมื่อ ใน turn นั้นนะครับก่อนที่ทำการโจมตีศัตรูเนี่ยศัตรูมีเลือด ต่ำกว่า 70% อ๋อ what โหดจัดเลย เฮ้ย แล้วก็จะบวกลดอีก 15% นะครับเมื่อเลือดก่อนทำการโจมตีแล้วก็เลือดของเป้าหมายของเราคือเลือดของศัตรูนะครับต่ำกว่า 40% โอ้โห what นี่ขยี้ตาดิ มึงใครเนี่ย ไอ้นี่มันใครวะเนี่ย เอียงคอก่อนเอียงคอห่านเฮ้ยทำไมมาดูดีจังวะ คือแม่งตอนแรกคือกำลังคิดว่าไอ้หาตัวนี้มันจะรอดปะเนี่ยแต่พอมาดูเหมือนมันจะรอดแล้วเพื่อนคือถ้าเกิดศัตรูแม่งเลือดต่ำเรื่อยๆอ่ะซึ่งถามว่าเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ย มันเป็นไปได้ยากไหมก็อาจจะยากแหละแต่ไม่สามารถมันจะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้เลยนะครับผมคือทีมเราทำ damage ได้สูงมากๆอ่ะไอ้เลือดต่ำกว่า 70% นี้ไม่ใช่ปัญหาเราจะได้ passive ในส่วนตรงนี้ไปเลยนะครับซึ่งผมมองว่าดีมากๆนะครับแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะก็ตัวใครตัวมันนิดนึงนะคุณพยายามแบบ ไอเนี่ย มันจะเก่งมากๆเลยถ้าเกิดเลือดของศัตรูไม่ต่ำกว่า 70% ผมมองงี้เลยนะคือมันจะเทพเลยอ่ะและยิ่งถ้าเกิดศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่าครึ่งหรือ 40% เมื่อไหร่แม่งก็จะแทบจะแบบไอตัวนี้มันจะเป็นตัว damage แถมแทงได้แบบดีมากๆด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้จะแทงได้ขนาดไหนนะแต่ในเรื่องของการลด damage เนี่ยคือมันลดเยอะนะเพื่อนๆถ้าเกิดศัตรูต่ำ 40% เมื่อไหร่เนี่ยคุณบวกไปสิ40 55โอ้โหเยอะนะ คือไอตัวเป็นตัวละครที่ ไม่ต้องเล่นกับ แขกตัวเองก็ได้ครับตัวเนี้ยเล่นกับเลือดศัตรูก็ไปได้ทุกทีมเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ไปได้ทุกทีมเลยนะครับใช้ได้นะครับ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ 100% และ ทำการโจมตีซ้ำแล้วก็เป็นท่าไม้ตายตลอดการต่อสู้หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ครับทำการ final ก็คือเหมือนกับปิดบัญชีปะ ชิปแหละแล้วเกิดไอ้คำว่าทำการ final blow เนี่ยคือต้องบอกว่าผมไม่รู้การทำงานหลักนะหมายถึงต้องฆ่ามัน แต่ถ้าเกิดมันเป็น phase อันนี้ช่างหัวมันแล้วกันเอาเดี๋ยว ไปเล่นก่อนแล้วค่อยรู้กันแต่เอาว่า ใช้ได้ครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยสำหรับผมนะตัวละครตัวนี้ รู้สึกแบบ ทำออกมาดีนะครับแล้วก็แคทที่อยู่เนี่ยคงไม่ต้องบอกครับ ไปกับโกคูได้นะครับใช้ได้เลยซูเปอร์ไซย่าได้ด้วยนะครับตัวนี้น่าเล่นครับตัวละครตัวนี้น่าเล่นไหนดูถ้าไม่ตายทำอะไรได้นะครับ เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองเล่นได้เลยทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% 1 turn พร้อมทั้ง lower attack and defense ของศัตรูด้วย ตอนเนี้ยถ้าผมรู้สึกนะ มีไอ้นี่ นะครับนี่3ตัวคือเล่นได้ครับโกคูก็เล่นได้ครับรอบนี้ตบมือครับต้องบอกว่าตบมือนะลุงบันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีงามมากๆเลยนะครับ3ตัวละครเล่นได้นะอีก2ตัวละครเอามาเหมือนกับ ให้รู้ว่ามันมีนะครับแต่3ตัวเอาออกเอาง่ายออกมา5ตัวเล่นได้ละ3ตัวรอบนี้ต้องบอกว่าลุงบันเอาจริงนะครับตัวละครทำออกมาดีมากๆเลย นี่ครับผมโอเคโคตรเหนื่อยเลยใช้คำว่าโคตรเหนื่อยเลยนะครับคือโอ้โห ดูดีโอ้ยจะอ้วกแตกอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยถือว่าใช้ได้มาผมกดแน่นอนผมมี500เมตรนี่ผมใส่ยับเนี่ยผมใส่ยับเลยเนี่ยผมเนาะคือแม่งผมเริ่มรู้สึกแล้วกูจะไปเปิดแคทหลอดสลักมาเล่นดีมั้ยเนี่ย <laughs> จะเล่นไอ้นี่จะได้แบบเฉิดฉายแต่ไม่เป็นไรหรอกหลอดสลักไว้ค่อยเอาเหรียญแรกเลยกันไอ้นี่เดี๋ยว แต่ไอเนี้ยผมไม่ค่อยห่วงแล้วผมว่ามีที่มาเล่นถ้าเกิดเราไปกับแคทเนี้ย สบายนะครับ เพราะว่าแคทที่มันพอจะยัดไปได้ใช่ไหมมี Resurrected เนี่ย Warrior เนี้ยไว้แบบบางด่านที่ต้องใช้พวกเนี้ยแล้วไปดูว่ามัน combo กับ Demonic Power ไหมก็ใช้ได้ครับผมมองว่าตัวละครเนี้ยอาจจะแม่งต้องมีตัว ถ้าเกิดคุณมีหลอดสลักอ่ะผมก็เชียร์นะคุณเปิดถ้าคุณจะเปิดตู้นี้อยู่แล้วถือว่าใช้ได้ครับตัวละครตัวนี้เอาไว้เล่นได้นะครับแต่ถ้าดีสุดนะก็คือโกคูครับโกคูแม่ง the best มากๆเลยเอาว่าประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดผมมีการแปล skill ผิดพลาดอะไรผมขออภัยด้วยนะเพราะว่าต้องบอกจริงว่า โอ้โหเพื่อน แม่ง5ตัวนะคอแห้งแล้วขออนุญาตไป พักผ่อนก่อนแล้วกัน <laughs> เยอะมากนะครับผมแปล skill เหนื่อยมากแล้วแม่ง skill ยาวเหลือเกินประมาณนี้ถ้าเกิด ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม